มาถึง EP ที่ 5 EP สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาร้อยอุบะกันนะคะ เริ่มจากใช้ด้ายกับเข็มเลยนะคะ แล้วก็กางดอกออกนิดนึงเพื่อที่จะได้สอดเข็มเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ วิธีนี้ทุกคนจะทำยังไงก็ได้นะคะ ที่คิดว่ามันจะล็อกได้แบบแน่นหนาได้โอเคที่สุดนะคะ ของอุ้มก็จะทำประมาณนี้นะคะ จริงๆก็ยังไม่ได้แบบ perfect อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าก็ไม่เคยทำพวงมาลัยเหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนไปหาแนวทางของตัวเองดูนะว่าจะวิธีไหนที่มันจะโอเคที่สุดนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ลองผิดลองถูกไป ทำหลายๆพวงก็เริ่มจะแบบว่าประสบการณ์เริ่มเยอะแหละ <laughs> มันก็จะเริ่มแบบปรับเปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ร้อยดอกรักเข้าไปเลยนะคะ อุ้มก็จะล็อกแต่ละดอกนิดนึงนะคะ เพราะป้องกันแบบว่า คือบางทีเราอาจจะไม่ได้สอดตรงรูกลางจริงๆนะคะ เราก็จะล็อกไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้เขาหล่นหรือแบบเคลื่อนนะคะ ร้อย5อัน 4อันหรือ3อันก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะทำกี่เส้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราได้เลยนะคะ ความยาวเท่าไหน อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่เราชอบได้เลย แต่ส่วนของอุ้มอาจจะร้อยทั้งหมด5เส้นใช่ไหมคะ ก็จะมีความยาว5อัน 5ดอก ใส่ดอกรักไป5ดอก 4ดอก2อัน แล้วก็3ดอก2อันนะคะ จะรวมเป็นทั้งหมด5เส้นนะคะ เราก็เอามามัดรวมกันแบบนี้เลยค่ะ มัดรวมกันไปเลย ถ้าให้ง่ายก็คือร้อยเท่ากันทุกอันเลย มันก็จะไม่ต้องแบบยุ่งยากการไล่ลำดับอะไรมากมายออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ร้อยเสร็จอะค่ะ เหลือเชือกไว้ยาวๆหน่อยนะคะ จะได้มัดง่ายๆนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบแล้วนะคะ เราจะทากาวลงไปตรงกลางอันนี้เลยนะคะ ทาไปแล้วก็วางให้มันตรงกลางนะคะ ลองวางก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะทากาวนะ แล้วก็แปะๆลงไปนะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เบามือนะคะ จากนั้นเราก็จะล็อกตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือลวดตรงนี้ไว้นะคะ ล็อกแบบไหนก็ได้นะ เราก็จะใส่กลมๆสองข้างเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ล็อกเลย ตัดให้เหลือตรงปลายนิดหน่อยนะคะ หมุนหมุนหมุนลวดตัดไปนิดหน่อย แล้วเราก็จะสอดเข้าไปในวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขยับ จัดให้มันเรียบร้อยให้มันเข้าที่ที่เราแบบโอเค ใส่ไปทั้งสองข้างเลยนะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาตรงสีเขียวอันนี้นะคะ มาใส่เข้าไปนะคะ แหย่เข้าไปตรงรูตรงกลางได้เลยนะคะ มันอาจจะแหย่ยากนิดนึงหาอะไรมาแบบแหย่ให้เขาเป็นรูโหว่ๆก่อนแล้วค่อยสอดเข้าไปในลวดนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีชมพูติดกาวตามที่อุ้มทำได้เลยนะคะ มันจะได้แน่นหนาขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะมัดลวด เข้าไปเลยนะคะ แบบนี้หนึ่งทีนะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาติดอุบะกัน แล้วก็แหวกแหวกดอกกุหลาบดอกใหญ่ ให้มันแบบบานๆนิดนึงเพื่อที่เราจะได้สอดเข้าไปได้ง่าย ๆนะคะ เราจะได้มัดอุบะเข้าไปได้ง่ายๆเนาะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ วิธีไหนก็ได้นะ ที่มันจะทำให้แบบลอยเข้าไปแบบนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดได้แล้วก็ตัดลวดออกนะคะ ให้เหลือปลายนิดเดียว ยิงกาวนิดนึงนะคะ แล้วก็ดันดันลวดเข้าไป ดันดันด้ายเข้าไป แล้วเราก็ขยับดอกกุหลาบดัดๆเนี่ยค่ะ ให้เขาเข้าทรงนิดนึงนะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพวงมาลัยนะ ตรงนี้ค่ะสามารถแบบติดกาวเพิ่มให้มันแน่นหนากว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะสีอ่ะเราจะใช้แบบไหนก็ได้ทำพวงเล็กพวงใหญ่อันนี้แล้วแต่เราได้เลยนะคะ แล้วก็ดอกตรงนี้ค่ะสามารถทำเป็นดอกอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้ายังไงทุกคนก็ลองเอาไปปรับเป็นแบบแนวทางของตัวเองดูนะคะ อันไหนที่คิดว่าเป็นวิธีที่มันง่ายกว่าที่แบบอุ้มทำไปอ่ะ อันนี้ก็คือไปปรับเองได้เลยนะคะ ถ้ายังไงต้องขอขอบคุณทุกความสนใจเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบบถ้าทำเสร็จแล้วเอามาอวดกันได้นะคะ ส่งรูปมาให้ดูกันบ้างนะคะ หรือว่าแท็กมาก็ได้นะคะ อยากเห็นของทุกคนเลยค่ะ